โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ การบักของเกมเศรษฐีนะครับ
หยุดยัง
หมดยัง
หมดยัง
หมดยัง ได้โหนี่ครับ5,000ไม่ได้ปั๊มนะครับไม่ได้โปรครับ1,000เพชรโอ้ฟ้องกูขอสุ่มสัก100,000เถอะไอ้สัส1,000เพชรมารัวๆ1,000เพชรมารัวๆโอ้โหผมไม่ได้โปรนะครับนี่ครับ โอ้โห โอ้โหเฮ้ย โอ้โห <laughs> ผม ไม่รู้ครับไม่มีโปรใดๆทั้งสิ้น โอ้โห
1,000เพชรเหมือนกัน
เร็วๆฟ้องรีบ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 เลย
โอ้โอ้
โอ้โห1,000เพชรเร็วๆครับ ผมไม่รู้ครับว่าเซิร์ฟมันเป็นอะไรหรือว่าเขาจะขายต้องกลัวมันถ้ามันเก็บคืนนี่ซวยเลยนะ
เขาตรวจไม่ได้หรอก
ใช่เหรอ
เช็คดูดิ ดูขึ้น1,000เพชรเลย
เออคนเปิดอย่างเยอะอะ
เฮียเพชรกู
โอ้นี่ครับเซิร์ฟเน่าครับผมน่าดูข้างบนครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะฮะ
แต่ไม่เหลือเป็นตายแล้วมั้ง
เอาเปิดได้รัวๆเลยครับจังหวะนี้ นี่ครับเซิร์ฟ bug ครับไม่ใช่เป็นแต่ผมนะเป็นน่าจะเป็นทุกคนแหละครับ
นี่กูก็เป็น
โอเคเพื่อนผมก็ยังเป็นเลยครับตอนนี้ โอเคครับสุ่มมาเรื่อยๆครับจนกว่าเซิร์ฟจะปิดนะครับ ก็รีบขายเถอะไอ้เหี้ยเปิดแล้วก็รีบขายดีกว่า เพื่อเซิร์ฟมันปิดมันเอาขาการ์ดคืนมึงทำไง เออเอาโลภน้อยดีกว่ากูอะ
พอก่อนตอนนี้พอก่อน
<laughs> กูโลภน้อยดีกว่าไอ้เหี้ยไม่หรอกกลัวมันเอาการ์ดคืนไง
พอก่อนตอนนี้
เวลาเซิร์ฟปิดปุ๊บมันเอาการ์ดคืนมึงทำไง แต่มันน่าจะเอาในของสมบัติไม่ได้หรอกถ้าเราขายไปแล้วคือน่าจะจบละ ก็
โอ้โหกูที่ลั่นเลยนะ
โอ้ กูไม่แน่เติมเลยครับจังหวะเมื่อกี้
แบตจะเพิ่งหมดนะลูก
รัวๆครับจังหวะนี้เนี่ยถ้าได้การ์ดรีบๆขายเลยครับตอนนี้ ได้น้อยดีกว่าครับยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย น่าจะรีบขายไว้ อีเวนต์แบบนี้มาไม่บ่อยนะฮะ <laughs> แทบจะไม่มี โอ้โห1,000เพชรรัวๆครับจังหวะนี้ ผมไม่เข้าใจเซิร์ฟครับผมไม่เข้าใจเซิร์ฟ เขาไม่ขายดิขายไปขายก็ไปขายอย่าควรไม่ต้องรับหรอกจริงๆไม่หายหรอก
รับเว้ย ไม่รู้จะดองทำเหี้ยอะไร
โอ้ไอดีกูนี่ขายได้หลายบาทเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยจังหวะเนี้ย เฮ้ยมันเริ่มเบาแล้วพ้องมันเริ่มเบาแล้วมึงเริ่มเบาแล้วข้างบนอ่ะ ต้องระวังต้องระวัง
เฮ้ย ไม่เป็นไรคุ้ม
เปิดไปเรื่อยๆยังได้อยู่นะเพื่อนผมก็เปิดข้างๆกันยังได้อยู่
เราไม่โพสเฟซบุ๊กอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ครับผมยังไม่ทำอะไรครับผมก็งงครับผมเอ้าทำไมผมเปิดได้1000 เพชร ผมยังงงตัวเองครับสามใบติดต่อกันนี่ผมเริ่มงงแล้วครับมันไม่ใช่แล้วครับสถานี หันไปดูข้างบน
พอก่อนพอก่อนพอก่อน เปิดทีละน้อย ยืนขึ้นแล้ว
ลูกค้าว่ะฟังเข้าไปเปิดไฟหน้าบ้านให้กูหน่อยดิ
ตรงไหนตรงไหนเร็วๆ
สามอันเนี้ยอันซ้ายสุด ทั้งสองหลังเลย เข้าไปข้างในนะเห็นว่าสวิตช์ มันดูพอนะครับ โอเคเดี๋ยวเติมให้
ตรงไหนนะ
อีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งซ้ายเหมือนกัน เอาไอสัตว์กูไปกดผิดกูไปกดขายการ์ดเอสฟ้อง เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่ะ โอเคฮะยังได้ต่อนะ เออ ไม่รู้ ของกูไม่ได้ใช้ของซัมซุง เนี่ยโอ้โหได้รัวๆเลยครับจังหวะนี้ กูไม่รู้มันอยู่ไหนไม่รู้แม่กูไว้ไหนไม่รู้ เอาเปิดช่องอื่นก็ได้นะไม่มันไม่ได้เป็นช่องเดียวนะครับมันไม่ได้บั๊กช่องเดียว
คุณซัปเปอร์เฮ้ย ที่เขาเปิดตรงตุงมา
ไม่รู้ไอสัตว์แม่กูยังไม่รู้เลยว่าแม่กูใช้อยู่ไหน กูขอ1,000เพชรรัวๆกูไม่อยากได้เงินอ่ะอยากได้เงิน ไม่ไงเงินมันเยอะอยู่แล้วไง10 ล้านมึงจะไปทำอะไรหมดวะมึงได้มาใหม่อีกเหรอ โอ้โหคลิปนี้ยาวๆครับจนกว่าเซิร์ฟจะปิด <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ได้การ์ดคาร์ด S บวกมาสักใบนี้ก็ดีนะหน้ามันจะปล่อย S บวกเลยนะ แม่งปล่อย2อย่างไอ้สัตว์กูละเซ็ง อยู่บนห้องไหมกูขึ้นไปดูให้ ดูหน้าร้านดิไปดูหน้าร้าน นี่ฮะเนี่ยได้รัวๆครับตอนนี้ โอเคนะก็น่าจะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมก็จบคลิปก่อนแล้วกันยังไงก็เดี๋ยวมาแชร์กันนะเพื่อนๆโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ